สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวัล สิริวงศ์นะคะ เป็นนักศึกษาภาคสมทบค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับปัญหาในโลกออนไลน์ในหัวข้อ สิ่งต้องห้ามที่แบรนด์ไม่ควรทำบนโซเชียลมีเดียนะคะ จะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
โซเชียลมีเดียเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาสให้ใช้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าไม่กดซื้อโฆษณา แต่ในความฟรีก็ยังมีความท้าทายซ่อนอยู่ เพราะโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อธุรกิจออนไลน์เป็นอย่างมาก อย่าลืมว่าถ้าหากทำการตลาดผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียผิดชีวิตธุรกิจก็เปลี่ยนได้เช่นกัน เพื่อติดปีกชีวิตธุรกิจมีประสิทธิภาพกว่าที่เคย
เรามาดู 4 สิ่งบนโซเชียลมีเดียพร้อมวิธีแก้ไขปัญหากันดีกว่าค่ะ
สิ่งแรกนะคะ การขาดตัวตนที่ชัดเจน เคยสงสัยกันไหมว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการ digital marketing อะไรที่ดึงดูดลูกค้า แต่ก็ยังไม่มีประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าธุรกิจดิจิทัลไร้ branding ที่ชัดเจน บทความของ Step Academy ย้ำอยู่เสมอว่า การสร้างอัตลักษณ์ของ branding หรือ Branding Identity ที่ดี ไว้สื่อสารกับลูกค้าเท่ากับมีชัยไปกว่าครึ่ง คุณสมบัติของ brand Identity ที่ดีมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ 1นะคะ ต้องมีความหมาย ต้องมีการเล่าเรื่อง เน้นการเล่าเรื่องที่สอดคล้องกับแบรนด์ กำหนดกรอบการเล่าเรื่องราวที่ชัดเจน เห็นภาพชัดไม่สับสน 2 ต้องมีจุดแข็งจุดขายของแบรนด์ให้โดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาด 3 นะคะ ต้องมีภาพลักษณ์และบุคลิกของแบรนด์อย่างชัดเจน มีลักษณะเฉพาะตัว 4 มีช่องทางการสื่อสารผ่านแบรนด์ดิจิทัลที่เหมาะสม เลือกภาษาในคอนเทนต์นั้นๆ ให้เหมาะสมกับช่องทาง 5 ต้องมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือ บริการของคนกลุ่มไหน และ 6 นะคะ ต้องมอบประสบการณ์แบรนด์ที่ดีให้กับผู้บริโภคให้มากกว่าสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังค่ะ
เรามีตัวอย่างของแบรนด์ที่สามารถกลับมาสร้างความสำเร็จบนโลกโซเชียลมีเดียได้โดยเริ่มต้นจากการมีตัวตนที่ชัดเจน เช่น โดมิโน พิซซ่าร้านเล็กๆ ที่เปิดให้บริการในปี 1960 ของสองพี่น้องโมนาแกน ชาวมิชิแกน สหรัฐอเมริกาสู่ร้านอาหารบิ๊กเชนระดับโลกที่มี brand identity ชัดเจน ทั้งๆที่โลโก้ไม่มีรูปพิซซ่า มีเพียงแค่ตัวโดมิโนแม่สีแดง และสีน้ำเงิน มองผิวเผินคล้ายๆกับลูกเต๋าเหมือนกัน หากอ่านความหมายสื่อความรู้สึกจิตวิทยาของแต่ละสีแล้วพบว่าสีแดงให้ความหมายที่มีชีวิตชีวาความกระตือรือร้นตื่นเต้นเร้าใจ และมีความเป็นผู้นำไปในตัว สีน้ำเงิน ตรงฐานและฟอนต์สื่อความหมายเป็นความเป็นมืออาชีพ สีขาวคือความสะอาดเรียบง่าย หรือการเริ่มต้นใหม่ ส่วนไอคอน 3 จุดบนตัวโดมิโนที่มาจากครั้งแรกของโดมิโนพิซซ่าประเดิมเปิดร้านใหม่ สาขาใหม่พร้อมกัน 3 แห่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคอนเทนต์ทุกสื่อบนโลกออนไลน์และออฟไลน์ของโดมิโนจึงต้องสื่อความหมายในทิศทางเดียวกัน คือมีความกระตือรือร้น ตื่นเต้นสนุกสนานสะอาด และเชื่อถือได้อยู่เสมอ ทำให้แฟนๆของโดมิโนติดตามแบรนด์ไม่ว่าแบรนด์จะช่องทางไหนในการสื่อสารก็ตาม พร้อมกันนี้ยังมีเอกลักษณ์การเล่าเรื่องราวที่แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด เช่นคลิปบน YouTube สื่อถึงความสนุกจัดเต็มท็อปปิ้ง และยังมี brand Experience ภายใต้สโลแกน You Got 30 Minutes รับรองว่าพิซซ่าส่งเร็วพร้อมทานภายใน 30 นาทีอีกด้วย
ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น บน Facebook พิซซ่าโดมิโนมีความชัดเจนสุดๆ ด้วยโทนสีและการเล่าเรื่องที่ทั้งเพจมีแต่พิซซ่ายอดไลค์ประมาณ 19 ล้านไลค์ บอกเล่าเรื่องราวพิซซ่ากันแบบเต็มๆ พร้อมกับพิกัดอร่อยตามชายหาดและสวนสาธารณะหลายพันแห่ง แคมเปญนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสนุกสนานของตัวแบรนด์โดมิโนเอง ทำให้ได้รับการตอบรับจากผู้ติดตามบนโซเชียลอย่างล้นหลาม มาถึงสิ่งที่ 2 นะคะ การไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องคอนเทนต์ เพราะคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยทำเงินให้เราและยังเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าสำหรับองค์กร เพราะสามารถสร้าง brand awareness ให้คนรับรู้ได้อย่างสนิทใจ ดังนั้นการผลิตคอนเทนต์ Transformation สร้างคุณค่าให้กับคอนเทนต์สู่ยอดขาย เป็นสิ่งที่ธุรกิจต้องลงมือทำด่วน
แล้วคอนเทนต์ที่ดีต้องเป็นแบบไหนกัน หากเปรียบเทียบโซเชียลมีเดียเป็นอาวุธ คอนเทนต์ก็ไม่ต่างอะไรกับกระสุน ถ้ากระสุนด้าน หรือคอนเทนต์ขาดคุณภาพไร้จุดยืน ไม่มีความแตกต่าง เลือก Copy Content ธุรกิจดิจิทัลของคุณก็ไม่มีวันแจ้งเกิด ไม่น่าสนใจ และไม่สามารถสร้างยอดขายได้ในที่สุด ดังนั้นคอนเทนต์ที่ดีต้องสดใหม่เข้าถึงง่าย ตอบคำถามและแนะนำการแก้ปัญหาของลูกค้าได้ดี เช่น 1. การบอกเล่าเรื่องสถิติ 2. เทคนิค 3. เคล็ดลับ 4. การเปรียบเทียบข้อมูล 5. รวมทั้งสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ช่วยในการตัดสินใจซื้อสินค้า
ต่อมาเป็นตัวอย่างการใช้คอนเทนต์แบบผิดๆ คอนเทนต์แรกนะคะ เป็นคอนเทนต์เดี่ยวโพสต์ทุกโซเชียล สิ่งที่ผู้ประกอบการและนักการตลาดดิจิทัลไม่ควรทำมากๆเลยก็คือ ผลิตคอนเทนต์รูปแบบเดียวนะคะ แต่ลงทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดีย
คอนเทนต์ที่2นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เล่นไม่รู้เรื่องนะคะ เช่น เรื่องการเมืองลัทธิเชื้อชาติ ความงาม หากพลาดเพียงครั้งเดียวเนี่ย อาจถูกจารึกบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าถูกทัวร์ลงนั่นเอง แต่ถ้าหากผิดจริงก็จงยอมรับแล้วก็ปรับเปลี่ยนมันนะคะ
คอนเทนต์ที่ 3 นะคะ คือคอนเทนต์ที่ขาดความสม่ำเสมอ เนื่องจากความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่ใช้เปิดประตูหัวใจในการโพสต์ ให้พบเห็นเป็นประจำนะคะ ไม่บ่อยเกิน ไม่ห่างเหินเกินจนชาวเน็ตลืมว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ ดังนั้นควรวางคอนเทนต์ผลิตภัณฑ์ให้ดีๆนะคะ หรือถ้ากลัวพลาดเนี่ยก็ควรจะลองใช้เครื่องมือ Social Media Management Tool ตาราง Organize พกพาออนไลน์นะคะ เข้าช่วยถึงการโพสต์ดูแลความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้า และยังมีฟีเจอร์วิเคราะห์ประสิทธิภาพในการโพสต์ ตรวจเช็คกิจกรรมในการมีส่วนร่วมอีกด้วยค่ะ ต่อมามาถึงสิ่งที่ 3 นะคะ นั่นก็คือการไม่ใส่ใจรายละเอียดของลูกค้า ต่อมาเรามาดู 8 คอนเทนต์ที่ดึงดูดชาวโซเชียลมีเดียนะคะของ Step Academy ได้กล่าวไว้นะคะ แบ่งเป็น 8 ประเภทคร่าวๆดังนี้ค่ะ คอนเทนต์แรกนะคะ เป็นคอนเทนต์เล่าสถิตินะคะ ส่วนหนึ่งเพราะอาจเป็นเพราะตัวเลขนะคะ เข้าใจง่ายกว่าตัวหนังสือยาวๆ คอนเทนต์ที่ 2 นะคะ เป็นคอนเทนต์การเขียนกลวิธีการแนะนำความรู้นะคะ เช่นเรื่องบทความ 6 ขั้นตอนการตลาดออนไลน์นะคะ การเปลี่ยนแปลงคนแปลกหน้าไปสู่ลูกค้าตลอดกาลค่ะ คอนเทนต์ที่ 3 นะคะ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกร็ดความรู้ ความลึกลับน่าค้นหาโดยเฉพาะเคล็ดลับเกร็ดความรู้ใหม่ๆที่น่าจดจำและก็น่าสนใจค่ะ คอนเทนต์ที่ 4 นะคะ เป็นการเปรียบเทียบคอนเทนต์ที่เข้าใจง่าย การเปรียบเทียบระหว่างสิ่งสองสิ่ง หรืออ่านหลายสิ่งเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็อธิบายให้เห็นภาพ มาคอนเทนต์ที่ 5 นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ การสร้างพลังบวก การเปิดโลก การสร้างทัศนคติใหม่ๆให้กับผู้คน คอนเทนต์ที่ 6 ค่ะ เป็นคอนเทนต์การแก้ปัญหานะคะ เช่น 3 ปัญหาหลักที่ผู้ประกอบการและนักการตลาดยุคดิจิทัลส่วนใหญ่กำลังเผชิญ หัวเรื่องชัดเจนว่าเขียนมาตอบคำถามจริงๆ คอนเทนต์ที่ 7 ค่ะ เป็นคอนเทนต์การรีวิว บอกวิธีการใช้งาน แนะนำข้อดีๆ ข้อเสีย ผ่านคอนเทนต์รูปแบบต่างๆ คอนเทนต์ที่ 8 ค่ะ เป็นคอนเทนต์ที่ตามกระแสนะคะ เช่น อเจ้า ทั่วบ้านทั่วเมือง เป็นการเพิ่มการเข้าถึง awareness ทำให้คนรู้จักแบรนด์ของเรามากขึ้นค่ะ
นอกจาก 8 เคล็ดลับที่ Fern นำมาฝากแล้ว สิ่งที่ห้ามลืมเป็นอันขาดก็คือ ศึกษาล่วงหน้าว่าผู้ติดตามผู้บริโภค ลูกค้าของเราเนี่ยชอบเสพคอนเทนต์แบบไหนเป็นพิเศษ ถ้าจะทำให้การออกแบบคอนเทนต์ได้ตรงตามใจของลูกค้ามากยิ่งขึ้น สิ่งที่เราควรศึกษาก็คือ Customer Persona คือทำความรู้จักตัวตนของลูกค้าของเราให้มากยิ่งขึ้น
และสิ่งสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ 4 นะคะ คือการใช้แพลตฟอร์มบนออนไลน์ เยอะมากเกินจำเป็น การตื่นตัวนำธุรกิจออนไลน์เข้าร่วมกับทุกแพลตฟอร์มบนโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram การบุกทุกแพลตฟอร์มอาจมีข้อดีคือทำให้คนรู้จักเราได้ง่ายขึ้น และอย่าลืมว่าโซเชียลมีเดียคือบ้านเช่า ไม่ใช่บ้านของเราจริงๆ หากธุรกิจของคุณเลือกเปิดทุกแพลตฟอร์ม แต่ไม่รู้จักพฤติกรรมผู้ใช้งาน เสิร์ฟคอนเทนต์ไม่ต่อเนื่อง บริการลูกค้าไม่ทันใจ ไม่สามารถโฟกัส หรือดูแลลูกค้าได้อย่างครบครัน จนเกิดการร้องเรียนขึ้น หรือโพสต์กระทู้ด่า ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายกับแบรนด์ธุรกิจอยู่พอตัว
และสุดท้ายนี้นะคะ อยากแนะนำว่
ให้เลือกสิ่งที่เหมาะสม เริ่มต้นจากการโพสต์โซเชียลมีเดียแล้วก็เลือกที่ไม่กี่แพลตฟอร์มนะคะ โพสต์เป็นประจำจะเห็นผลดีกว่า เพราะว่าวัดและประเมินผลง่ายกว่า ตรงกับกลุ่มเป้าหมายธุรกิจของเราที่ต้องการ และสร้างชุมชนให้มีส่วนร่วมกับแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะ คือสิ่งที่ห้ามทำบนโลกโซเชียลมีเดียที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะคะ หากใครที่เข้าข่ายที่ Step Academy แนะนำนะคะ ให้เลี่ยงได้เลี่ยงจะดีกว่าค่ะ